ภาพไม่ค่อยชัดเลยเพราะว่าฝนตกแล้วค่ะ เลยบ่อพลอยมาละ เลยบ่อพลอยมาฝนตกแล้วค่ะทุกคน ก็ครึ้มมาตลอดทางอย่างที่บอกนะคะ ตั้งแต่ EP 1 ตอนนี้ EP 5 แล้วค่ะ เราถ่ายมาเป็นระยะระยะ ตอนนี้ก็ฝนตก แต่ไม่ได้แรงมากนะคะ ก็ไปปรอย ไม่ปรอยอะเนาะ ก็หนาเม็ดอยู่นะคะ
อืม
แต่ไม่เม็ดใหญ่ เม็ดฝอยๆ กำลังจะเข้าสู่ลาดหญ้าค่ะ เลยบ่อพลอยมา จะเข้าลาดหญ้าละ จุดหมายปลายทางของเราก็คืออำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เมื่อกี้แวะกินข้าวที่อะไรนะ ห้วยกระเจา
เจ้า
นะคะ ห้วยกระเจาก็ครึ้มค่ะ แต่ก็ไม่มีฝนนะคะ เพิ่งจะมีฝนปรอยๆเนี่ยค่ะ หลังจากออกจากบ่อพลอยได้นิดนึงเนี่ยแหละค่ะ ที่อื่นเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ก็ยังไม่รู้นะคะว่าที่ทองผาภูมิจะเป็นยังไง เดี๋ยวถ้าไปถึงทองผาภูมิแล้วก็จะถ่ายให้ทุกคนได้ดูอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้เริ่มฝนตกละ ปกติแล้วกาญจนบุรีนี่ก็ฝนโอเคอยู่นะคะ ฝนใช้ได้เลย ชุ่มชื้น ท้องฟ้าครึ้มค่ะ ใครมี plan จะมาเที่ยวเมืองกาญกันหรือเปล่า ใครมี plan จะเที่ยวเมืองกาญก็มาได้เลยนะคะ อากาศดี จริงๆแล้วเนี่ยช่วงมีนาเมษาเนี่ยกาญจนบุรีเนี่ยร้อนนะ ร้อนแล้วก็แล้งนะคะ ใบไม้ก็จะร่วงอะไรอย่างเงี้ย แต่มาปีเนี้ย เหมือนกับว่า แล้งระยะสั้นๆนะทุกคน คือยังไงอะ
ฝนมาเร็ว
เราเหมือนฝนมาเร็ว ฝนมาเร็วก็เลยทำให้ใบไม้ ที่ร่วงไปเนี่ยที่เหลือแต่กิ่งเนี่ยมันก็แตกเร็ว ก็เลยเขียวไว นะคะ ต้นไม้ตามเขาตามป่าสองข้างทางเนี้ยค่ะ ปกติแล้วเดือนนี้มันต้องแล้งนะ มันต้องแห้งต้องแดงอะไรเงี้ย ต้นไม้มีแต่กิ่งแต่นี่คือเขียวแล้วนะทุกคน มาเที่ยวได้เลยนะคะเมืองกาญตอนนี้ สวยแล้วค่ะ เขียวขจี ไม่ว่าจะเป็น จะไปทาง อำเภอศรีสวัสดิ์อันนั้นก็สวยนะเขื่อนศรีนครินทร์ไปเที่ยว น้ำตกเอราวัณ หรือใครจะมาแถวทองผาภูมิสังขละ ไทรโยคทองผาภูมิสังขละเส้นนี้ก็สวยนะคะมีน้ำพุร้อนมีน้ำตก มีอุทยานมีเขื่อนอะไรเงี้ย กาญจนบุรีหน้าฝนหน้าหนาวเที่ยวได้ตลอดค่ะ มีหยุดช่วงสั้นๆก็คือช่วงหน้าแล้งหน้าร้อนเนี่ยก็นิดๆหน่อยๆนะคะนอกจากนั้นก็แทบจะเที่ยวได้ตลอดทั้งปี นี่คือสภาพอากาศค่ะทุกคนจังหวัดกาญจนบุรีตอนนี้ วันอาทิตย์ที่ 3 เมษายน 2565 ซึ่งปกติแล้วเมษายนนี่คือร้อนแล้วใช่ไหมคะแต่ตอนนี้คืออากาศเย็นค่ะปีนี้ กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าจะเย็นอากาศจะอุณหภูมิจะลดลง ก็ลดลงอย่างที่บอกจริงๆนะคะ เริ่มตั้งแต่เมื่อวานละจนกระทั่งถึงวันนี้ อากาศก็ยังเย็นอยู่ แล้วก็ มีฝนปรอยๆ
ไปถนนใหญ่เหรอไหม ไม่ไปนี่นะ กระแทก
ที่ผ่านมา 2-3 จังหวัดนี่ไม่เจอฝนนะคะทุกคนมาเจอฝนที่เมืองกาญนี่เอง พอเข้าเขตกาญนี่ก็เจอฝนละ เลี้ยวขวาตรงนี้นะคะไปศรีสวัสดิ์แต่ว่าเราจะตรงไปลาดย่าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปออกทางลาดย่า มุ่งหน้าสู่อำเภอทองผาภูมิค่ะทุกคน คาดว่าฝนอาจจะตลอดทางนะคะเนี่ย จนถึงทองผาภูมิหรือเปล่าไม่รู้ แต่ชอบนะคะอากาศดีมากเลย สองข้างทางก็เขียวขจี ฝนตกปรอยๆอากาศเย็นๆเหมาะสำหรับขับรถเที่ยวเล่นนะคะเมืองกาญ ใครที่ชอบป่าชอบเขาชอบธรรมชาติแค่ขับรถเที่ยวก็ฟินแล้วค่ะที่เมืองกาญกาญจนบุรีนี่คือ เหมาะสำหรับคนชอบต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยนะคะ สวยจริงๆค่ะ แนะนำเลย เพื่อนๆอยู่ที่ไหนกัน แถวนั้นเป็นไงบ้างคะอากาศฝนตกไหม บอกกันได้นะคะ
เข้าไปดูยังไง
มีสองค่ะ
ใครวะ
ใครอยากมาเที่ยวเมืองกาญนะแนะนำเลยนะคะฝนตกดีตอนนี้เขียวแล้วค่ะเมืองกาญไม่แล้งนะตอนนี้ไม่แล้งนะคะ
ค่ายสุรศรี
มาทางลาดย่าก็จะเข้าผ่านเนี่ยแหละค่ะค่ายสุรศรีนะคะทุกคน ใครอยู่แถวสุพรรณบุรีกาญจนบุรีนครปฐมนี่ก็รู้จักกันดีเนาะแถวๆนี้นะคะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่อยู่จังหวัดอื่นก็อาจจะไม่คุ้นเคยสถานที่ตอนนี้เราอยู่ ในเขตของค่ายสุรศรีนะคะจังหวัดกาญจนบุรี จุดหมายปลายทางของเราค่ะอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนกันประมาณนี้ละค่ะทุกคน ใครมี plan จะมาเที่ยวเมืองกาญบ้างเอ่ย สอบถามได้นะคะ อากาศเป็นยังไง เส้นทางตรงไหนเป็นยังไง แต่ถ้าเราผ่านเราก็จะบอกค่ะ ถ้าใครเคยดูคลิปป้อมปี่ของเรานะคะ แนะนำเลยนะคะ กางเต็นท์พักค้างแรม ป้อมปี่นี่ก็สวยนะคะ ค่าพักค้างแรมก็คนละแค่ 30 บาท เจ้าหน้าที่ก็น่ารัก ห้องน้ำสะอาด กว้าง มีที่ให้เลือกกางเต็นท์เยอะเลยค่ะ ป้อมปี่ จุดชมพระอาทิตย์ตกดินก็สวยค่ะ เรื่อยๆค่ะทุกคน ตอนนี้ฝนก็ปรอยๆนะคะ ไม่ได้แรงมาก ฝนปรอยๆ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจจะไลฟ์อีกทีนะ ตอนนี้นะคะก็เป็นประมาณนี้นะ แล้วเจอกันอีกทีตอนทองผาภูมินะคะทุกคน